อัปเดตเมกะโปรเจกต์ท่าเรือแหลมฉบังเฟส สาม เผยการก่อสร้างงานทางทะเลคืบหน้ากว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เตรียมพร้อมเปิดให้บริการท่าเรือ F ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เชื่อมการขนส่งอย่างไร้รอยต่อ ดันไทยฮับการขนส่งในภูมิภาค รายละเอียดของข่าวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ นางมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้มีการเปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามของการท่าเรือแห่งประเทศไทยว่า โครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามถือเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่สำคัญของประเทศในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี อีกทั้งยังนับว่าเป็นหนึ่งในสิบห้านโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลที่ให้ความสำคัญในการสนับสนุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมเชื่อมโยงการขนส่งอย่างไร้รอยต่อควบคู่กับการพัฒนาประเทศโดยคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติเป็นหลัก ทั้งนี้จากการรายงานของการท่าเรือแห่งประเทศไทยได้มีการระบุว่า สำหรับความคืบหน้าของโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามในส่วนที่หนึ่งงานก่อสร้างงานทางทะเลสามารถดำเนินงานได้ไปแล้ว สี่สิบห้าจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ จากแผนปฏิบัติ สี่สิบแปดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งล่าช้ากว่าแผน สามจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ โดยสาเหตุของความล่าช้านั้นนะครับเกิดจากงานทางทะเลนอกชายฝั่งซึ่งประกอบไปด้วยงานก่อสร้างคันหินล้อมพื้นที่ถมทะเลชนิดแกนทรายเป็นส่วนใหญ่โดยช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงมรสุมของพื้นที่ซึ่งทำให้เกิดคลื่นลมแรงและเกิดปัญหาอุปสรรคในการก่อสร้างโดยผู้รับจ้างไม่สามารถดำเนินงานได้ตามแผนงาน นางมนพรยังได้กล่าวต่อไปนะครับว่าได้มีการกำชับให้การท่าเรือแห่งประเทศไทยประสานไปยังผู้ควบคุมงานและผู้รับเหมาหรือกิจการร่วมค้า ซี เอ็น เอ็น ซี ให้เร่งรัดการดำเนินงานรวมถึงวางแผนแก้ไขปัญหาโดยการให้ผู้รับจ้างเพิ่มเวลาในการทำงานพร้อมทั้งให้ผู้รับจ้างเร่งดำเนินงานในช่วงที่คลื่นลมสงบและให้ผู้รับจ้างปรับขั้นตอนการทำงานให้เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศรวมถึงให้พิจารณาเพิ่มเครื่องจักรทางทะเลเพื่อแก้ไขความล่าช้าดังกล่าว ขณะเดียวกันการท่าเรือแห่งประเทศไทยได้เร่งรัดการทำงานของผู้รับจ้างให้แล้วเสร็จพร้อมส่งมอบพื้นที่ถมทะเลพื้นที่สามให้ได้ภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยต้องเร่งให้ได้เนื้องานเพิ่มขึ้นประมาณ สามถึงสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และมั่นใจว่าจะสามารถดำเนินการแล้วเสร็จตามแผนพร้อมส่งมอบงานก่อสร้างส่วนที่หนึ่งได้ภายในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รวมถึงจะไม่กระทบกับสัญญาของบริษัทเอกชนคู่สัญญาสัมปทานบริษัท จี พี ซี International Terminal จำกัดหรือว่า จี พี ซี ที่ปัจจุบันทำพื้นที่ถมทะเลเรียบร้อยแล้วและนอกจากนี้จะพร้อมส่งมอบให้กับทาง จี พี ซี ได้ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสามารถเปิดให้บริการท่าเรือ F ได้ภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นอกจากนี้นะครับ นางมนพรยังได้มีการมอบหมายให้การท่าเรือแห่งประเทศไทยเร่งรัดการดำเนินการโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังเฟสที่ สาม ให้แล้วเสร็จทันตามกรอบเวลา ซึ่งจากการรายงานของการท่าเรือแห่งประเทศไทยพบว่า ปัจจุบันการก่อสร้างมีความคืบหน้าไปมาก แต่ยังคงล่าช้ากว่าแผนที่กำหนดไว้เล็กน้อย อย่างไรก็ตาม ได้มีข้อเสนอแนะให้ทางการท่าเรือแห่งประเทศไทย กำชับทางผู้รับเหมาและผู้ควบคุมงาน ให้ดำเนินการตามแผนปฏิบัติงาน และวางแผนการแก้ไขปัญหาอย่างเคร่งครัด เพื่อให้สามารถส่งมอบงานตามแผนที่กำหนดไว้ โดยอาจส่งมอบบางส่วนเพื่อให้สามารถดำเนินการในส่วนที่สองได้ ทางด้านนายเกรียงไกรชัยสิริวงศ์สุข ผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยได้มีการกล่าวว่า สำหรับงานส่วนที่สอง งานก่อสร้างอาคารท่าเทียบเรือ ระบบถนนและระบบสาธารณูปโภค ซึ่งได้มีการลงนามในสัญญาจ้างก่อสร้างโครงการร่วมกับบริษัท ซี เอส อี ซี จำกัดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยปัจจุบันนะครับ อยู่ระหว่างที่บริษัทได้มีการเตรียมงานก่อสร้าง และรวมถึงทำการขออนุญาตส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง การตรวจสอบหมุดหลักฐานอ้างอิง และการเจาะสำรวจทางธรณีวิทยาเป็นต้น ในขณะที่งานส่วนที่สาม ซึ่งเป็นงานก่อสร้างระบบรถไฟและส่วนที่สี่ งานจัดหาเครื่องมือ พร้อมจัดหาและติดตั้งระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยในงานส่วนที่สาม และส่วนที่สี่ อยู่ระหว่างการจัดทำร่างเอกสารการประกวดราคาหรือว่า ที โอ อาร์ โดยคาดว่าจะสามารถประกาศผลการประกวดราคาได้ภายในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ว่าอย่างไรก็ตาม โครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังเฟสที่สาม เป็นการพัฒนาและดำเนินการในส่วนของท่าเทียบเรือ F เป็นลำดับแรก ซึ่งหากโครงการแล้วเสร็จจะสามารถรองรับและเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับตู้สินค้าจาก สิบเอ็ด ล้าน ที อี ยู ต่อปี เป็น สิบแปด ล้าน ที อี ยู ต่อปี สำหรับการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ถือเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการขนส่งและกระจายสินค้าที่สำคัญของภูมิภาค รวมถึงยังช่วยสนับสนุนการลดต้นทุนการขนส่งโดยรวมของประเทศ ซึ่งสอดรับกับนโยบายของรัฐบาลที่ตั้งเป้าหมายการลดต้นทุนด้านโลจิสติกส์ และมุ่งให้ไทยเป็นศูนย์กลางการขนส่งของภูมิภาค และรวมถึงยังเป็นอีกหนึ่งเมกะโปรเจกต์ที่สำคัญของเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกอีกด้วย ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ